เจ้า กราบสวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องตำบลบวกค้างตี้ฮักและก็เคารพทุกๆ ท่านนะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้า มาปะกับเสียงไร้สายจากทางเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งเฮาจะมาปะกั๋นเป๋นประจ๋ำทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลานี้เป๋นต้นไปนะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้า ปะกับรายการบวกค้างนิวส์ ดำเนินรายการโดยนางสาววรภา พิญโญจิต นักประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งในวันนี้เจ้า น้องก็มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์หลายๆ ข่าวสารตวยกั๋นนะเจ้า อย่างใดก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องทุกท่านนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นฟังจากเสียงไร้สาย หรือว่าฟังจากทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะเจ้า ของทางเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า เพื่อตี้จะได้ฮับฮู้ข่าวสารต่างๆ มากมายตวยกั๋นนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะเจ้า ซึ่งช่วงนี้ก็จะหันว่าในภาคเหนือของเฮา จังหวัดเจียงใหม่ของเฮานั้นนะเจ้า มีสภาวะอากาศตี้เปิ้นฮ้องว่าเปลี่ยนแปลงนะเจ้า จากปกติในช่วงของเดือนเมษายนตี้ผ่านมานั้น เฮามีอากาศตี้ฮ้อนนะเจ้า อุณหภูมิสูงสุดถึง 40 กว่าองศาตวยกั๋นนะเจ้า พอเริ่มต้นในส่วนของเดือนพฤษภาคม ปรากฏว่ามีฝนนะเจ้า มีฝนฟ้าคะนอง มีพายุเข้านะเจ้า ซึ่งในส่วนของพยากรณ์อากาศนะเจ้า ประจ๋ำวันตี้ 14 เดือนพฤษภาคม 2567 ในส่วนของภาคเหนือเจ้า อากาศจะฮ้อนถึงฮ้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนเจ๊า แล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ อาจจะมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะเจ้า ส่วนมากจะอยู่ตี้จังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก รวมไปถึงเจ้าจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าอยู่ตี้ 24 ถึง 26 องศาตวยกั๋น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ตี้ 36 ถึง 41 องศานะเจ้า ในส่วนของการพยากรณ์อากาศนะเจ้า 7 วันตังหน้า ในระหว่างวันตี้ 14 จนถึงวันตี้ 20 พฤษภาคม ในช่วงตั้งแต่วันตี้ 14 นะเจ้า ถึง 19 พฤษภาคมนี้ อากาศภาคเหนือของเฮานะเจ้า จะมีอากาศฮ้อนนะเจ้า ถึงฮ้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเจ้า ร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของวันตี้ 20 พฤษภาคม จะมีอากาศฮ้อนนะเจ้า ในตอนกลางวัน แล้วก็จะมีฝนตกนะเจ้า ตี้มีปริมาณเพิ่มขึ้น ร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่เลย แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ เพราะฉะนั้นนะเจ้า ก็ขอฝากในส่วนของป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตวยนะเจ้าว่า หื้อทุกท่านติดต๋ามข่าวสาร บ่ว่าจะเป๋นจากสื่อต่างๆ นะเจ้า ทางเฟซบุ๊ก สื่อจากทางทีวี สื่อจากทางรายการวิทยุนะเจ้า เพื่อตี้จะได้ติดต๋ามข่าวเป๋นประจ๋ำ ท่านจะได้ระมัดระวังตั๋วเก่า รวมไปถึงบ้านเรือนของท่านตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของความเสียหายในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้า เมื่อในช่วงพายุตี้ผ่านมา เมื่อวันตี้ 7 นะเจ้า แล้วก็วันตี้ 9 พฤษภาคม 2567 ตี้ผ่านมานั้น ในส่วนของพื้นที่ตำบลบวกค้างเจ้า เฮาได้ฮับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองนะเจ้า ซึ่งมีปริมาณฝนแล้วก็ปริมาณลมนะเจ้า ตี้หนัก จึงทำหื้อบางพื้นที่เจ้า ในพื้นที่ของตำบลบวกค้างเฮา ได้ฮับความเสียหาย จ๋ำนวนครัวเรือนนะเจ้า ตี้ได้ฮับความเสียหายตึงสองครั้ง มากกว่า 300-400 ครัวเรือนตวยกั๋นนะเจ้า ซึ่งก็ทำหื้อป้อแม่ปี้น้องหลายท่านนะเจ้า ได้ฮับความเดือดร้อน บ่ว่าจะเป๋นในส่วนของต้นไม้นะเจ้า ตี้ล้มทับบ้าน ล้มทับสายไฟฟ้า รวมไปถึงเจ้าในส่วนของหลังคาบ้านเรือนของป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ได้มีก๋านพัดปิว แล้วก็แตกเสียหาย ซึ่งในส่วนนี้นะเจ้า เฮาก็ได้มีก๋านสรุปนะเจ้า ความเสียหายในพื้นที่ของตำบลบวกค้าง ซึ่งเกิดอยู่ 2 วันตวยกั๋น นั่นก็คือวันตี้ 7 แล้วก็วันตี้ 9 พฤษภาคม ซึ่งความเสียหายของเฮานะเจ้า โดยประมาณ เฮาได้ฮับความเสียหายในเรื่องของครัวเรือนนะเจ้า รอบแรกเจ้า วันตี้ 7 พฤษภาคม ได้ฮับความเสียหายอยู่ 113 ครัวเรือน แล้วก็รอบตี้สองเจ้า ได้ฮับความเสียหายอยู่ 261 ครัวเรือนตวยกั๋น ซึ่งในส่วนของกระเบื้องนะเจ้า หรือว่าลอนหลังคาตี้ได้ฮับความเสียหายตึงสองรอบนะเจ้า เป๋นจ๋ำนวนอยู่ 3,700 กว่าแผ่นนะเจ้า ในส่วนของสังกะสีนะเจ้า ก็ได้ฮับความเสียหายอยู่ 100 กว่าแผ่น แล้วก็มีในส่วนของครอบนะเจ้า ครอบนี่ 800 กว่าแผ่นตวยกั๋นนะเจ้า ซึ่งทั้งนี้เจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮานั้น ได้มีก๋านลงพื้นที่นะเจ้า โดยก๋านนำของท่านนายกสมศิษย์ คำยอน ในก๋านมอบกระเบื้องนะเจ้า เป๋นก๋านมอบกระเบื้องหื้อสำหรับผู้ตี้ได้ฮับความเสียหายในพื้นที่ตำบลบวกค้าง โดยมีตั๋วแทนนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นป้อกำนัน ป้อหลวงบ้าน ตั๋วแทนชุมชน ในก๋านเดินทางมาฮับในส่วนของกระเบื้อง ณ สำนักงานเทศบาลหลังเก่านะเจ้า ซึ่งก็ ก๋านมอบกระเบื้องในครั้งนี้นะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นไปต๋ามระเบียบนะเจ้า ก๋านจ้วยเหลือประชาชน ตี้เปิ้นได้มีก๋านก๋ำหนดไว้นะเจ้าว่า มีก๋านจ้วยเหลือประชาชนในกรณีตี้เกิดเหตุพายุนะเจ้า ได้มีก๋านลงไปสำรวจพื้นที่ มีก๋านลงไปฮับคำร้องนะเจ้า แล้วก็มีก๋านมอบกระเบื้องหื้อสำหรับในส่วนของป้อแม่ปี้น้องตี้อาจจะได้ฮับผลกระทบนะเจ้า สำหรับหลังคาปิวในครั้งนี้ อย่างใดก็ต๋ามเจ้า น้องก็ขอฝากในส่วนของป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตวยนะเจ้าว่า เวลาท่านเกิดเหตุก๋ารณ์นะเจ้า ในส่วนของบรรเทาสาธารณภัย ว่าจะเป๋นไฟไหม้ น้ำท่วม วาตภัยต่างๆ ท่านสามารถโทรเข้ามาแจ้งได้นะเจ้า ตี้งานป้องกั๋นและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า เฮาได้มีก๋านขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ตี้หน้าเฟซบุ๊กของเทศบาลแล้วนะเจ้า อย่างใดก็สามารถตี้จะเข้าไปได้ หรือว่าจะกดไปดูได้นะเจ้า ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE OA ของเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์อยู่นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปนะเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของก๋านเผานะเจ้า ก๋านเผาในพื้นที่ของตำบลบวกค้างนะเจ้า เมื่อในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมตี้ผ่านมานะเจ้า ซึ่งเป๋นช่วงตี้ทางจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เปิ้นได้มีก๋านประกาศในส่วนของก๋านงดก๋านเผา จะสิ้นสุดวันตี้ 30 เมษายนนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋านลดปริมาณหมอกควัน เป๋นก๋านลดในส่วนของฝุ่น PM 2.5 ซึ่งปรากฏว่าหลังจากตี้มาตรก๋านตั๋วนี้สิ้นสุดลง ปรากฏว่าในพื้นที่ต่างๆ เจ้า ได้มีก๋านเผานะเจ้า มีก๋านเผาว่าจะเป๋นวัชพืช เผาตอซังข้าวในนา เผาขยะนะเจ้า หรือว่าเผาสิ่งต่างๆ นะเจ้า แล้วปรากฏว่าท่านเผา แล้วท่านบ่สามารถควบคุมในส่วนของเพลิงได้นะเจ้า จึงได้มีก๋านขอความจ้วยเหลือจากในส่วนของรถบรรทุกน้ำจากเทศบาลตำบลบวกค้าง ซึ่งท่านนายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ท่านสมศิษย์ คำยอนนะเจ้า ก็ได้มีก๋านมอบหมายหื้อเจ้าหน้าตี้งานป้องกั๋น และก็บรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลบวกค้าง ได้มีก๋านลงพื้นที่ต๋ามคำร้องขอนะเจ้า ในก๋านไปจ้วยดับไฟในพื้นที่ต่างๆ นะเจ้า อย่างใดก็ต๋ามเจ้า ในส่วนของเทศบาลตำบลบวกค้างเฮา ก็ต้องขอความร่วมมือนะเจ้า สำหรับป้อแม่ปี้น้องทุกๆ ท่าน หื้องดก๋านเผาทุกประเภทนะเจ้า ในพื้นที่ป่า พื้นที่เกษตร ริมทาง หรือว่าขยะนะเจ้า ถึงแม้ว่าสิ่งตี้ท่านเผาต่างๆ นานานั้น จะเป๋นก๋านเผาในพื้นที่ของท่านเองก็ต๋ามนะเจ้า แต่ถ้าสมมุติว่าท่านเผาแล้ว มันไปมีผลกระทบนะเจ้า ต่อพื้นที่คนอื่น อย่างเช่น ส่งกลิ่นเหม็นนะเจ้า หรือว่าเป๋นปัญหาเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ หรือว่าจะเผาแล้วลุกลามไปยังพื้นที่คนอื่น จ๋นเปิ้นได้ฮับอันตราย ท่านจะโดนดำเนินคดีนะเจ้า มีความผิดต๋ามกฎหมาย บ่ว่าจะเป๋นโดนตึงปรับ หรือว่าอาจจะโดนตึงจ๋ำคุก เพราะฉะนั้นนะเจ้า พยายาม ถ้าจะเผาต้องควบคุมเพลิงไหม้หื้อได้นะเจ้า แต่ถ้าบ่จ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก็ต้องขอหื้อป้อแม่ปี้น้องทุกท่านงดก๋านเผา เพื่อลมหายใจ๋ตี้ดีนะเจ้า ของคนตำบลบวกค้าง แล้วก็คนจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรมต่างๆ นะเจ้า ตี้ทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้มีก๋านดำเนินนะเจ้า สำหรับข่าวแรกเจ้า ก็เป๋นก๋านประชุมเกี่ยวกับผู้ปกครองนะเจ้า ของน้องๆ นักเรียน ตึงศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แล้วก็โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบวกค้างนะเจ้า เมื่อวันตี้ 9 พฤษภาคมตี้ผ่านมาเจ้า ท่านนายกสมศิษย์ คำยอน นายกเทศมนตรีตำบลบวกค้าง ได้เป๋นประธานในก๋านประชุมนะเจ้า ผู้ปกครองครั้งตี้ 1 ประจ๋ำปี๋การศึกษา 2567 ต๋ามโครงการสานสัมพันธ์บ้านโรงเรียนและชุมชนนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้าได้มีก๋านชี้แจงเกี่ยวกับแนวทางก๋านปฏิบัตินะเจ้า ของนักเรียน ว่าจะเป๋นในส่วนของก๋านแต่งก๋าย แนวทางก๋านเรียนก๋านสอน ก๋านสร้างความเข้าใจ๋หื้อสำหรับผู้ปกครองนะเจ้า รวมไปถึงเจ้า เฮายังได้มีก๋านหื้อผู้ปกครองชม VTR วิดีทัศน์นะเจ้า เกี่ยวกับผลงานตี้เฮาได้มีก๋านทำกิจกรรมต่างๆ ของน้องๆ ตึงสองโรงเรียนนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้า เฮาได้มีก๋าน เปิ้นฮ้องว่าได้ฮับความฮู้นะเจ้า จากทางคุณหมอนะเจ้า ว่าจะเป๋นในส่วนของคุณหมอจากทันตแพทย์นะเจ้า หรือว่าวิทยากรจากสาธารณสุขอำเภอสันก๋ำแปง ในก๋านหื้อความฮู้นะเจ้า เกี่ยวกับก๋านกิ๋นอย่างใดหื้อลูกเฮามีสุขภาพก๋ายตี้ดีนะเจ้า แล้วก็รวมไปถึงเจ้า ก๋านดูแลช่องปากของละอ่อนน้อยนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้า ทางเทศบาลก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขอำเภอสันก๋ำแปง เจ้าหน้าที่จากทันตแพทย์นะเจ้า ชำนาญการพิเศษ ตี้ได้มาหื้อความฮู้ในครั้งนี้นะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประจ๋ำปี๋ 2567 เมื่อวันตี้ 8 พฤษภาคม 2567 ตี้ผ่านมาเจ้า ทางเทศบาลตำบลบวกค้างเฮาได้มีก๋านหื้อความฮู้นะเจ้า เกี่ยวกับโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประจ๋ำปี๋ 2567 ต๋ามพระปณิธานนะเจ้า ของศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะเจ้า โดยมีสัตวแพทย์นะเจ้า เป๋นวิทยากรหื้อความฮู้สำหรับอาสาปศุสัตว์ของตำบลบวกค้าง ซึ่งอาสาปศุสัตว์ของตำบลบวกค้างนั้น ถือว่าเป๋นกลุ่มอาสาตี้มีใจ๋จิตอาสานะเจ้า ในก๋านตี้จะเป๋นผู้ช่วยหมอ ผู้ช่วยแพทย์ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ ในก๋านตี้จะดำเนินก๋านฉีดวัคซีนนะเจ้า หรือว่าฉีดยาป้องกั๋นโรคพิษสุนัขบ้านะเจ้า แก่สัตว์ในพื้นที่ตำบลบวกค้างนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้า เฮาก็จะได้มีก๋านนะเจ้า หื้อความฮู้ แล้วก็ได้มีก๋านซักซ้อม เพื่อตี้จะหื้อก๋านจ้วยเหลือป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า ตี้มีสัตว์เลี้ยงนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวต่อไปเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับก๋านส่งน้ำเข้าพื้นที่ของตำบลบวกค้าง ในช่วงนี้เจ้า ในส่วนของเขื่อนแม่กวงอุดมธารา เปิ้นได้มีก๋านปล่อยน้ำมาเป๋นระยะระยะนะเจ้า เพื่อตี้จะหื้อเกษตรกรในพื้นที่ของตำบลบวกค้างของเฮานั้น ได้มีน้ำใจ๊ในก๋านทำเกษตร หรือว่ามีน้ำใจ๊นะเจ้า ในก๋านตี้จะประกอบอาชีพต่างๆ นะเจ้า ซึ่งทุกครั้งนะเจ้า เวลาน้ำมานั้น ท่านนายกเปิ้นก็จะมีก๋านมอบหมายหื้อท่านเอกมล ธนัญชัย ท่านเลขานายกเทศมนตรีตำบลบวกค้างนะเจ้า ได้มีก๋านนำเกษตรกร นำจาวบ้านไปทำความสะอาดนะเจ้า คลองชลประทานนะเจ้า ซึ่งถือว่าเป๋นคลองตี้หล่อเลี้ยงชีวิตปี้น้องตำบลบวกค้าง ไปทำความสะอาด เพื่อตี้จะเป๋นก๋านเปิดน้ำนะเจ้า หื้อเข้าพื้นที่ตำบลบวกค้างอย่างเต็มรูปแบบ อย่างเต็มต่อเลยนะเจ้า ซึ่งทางนี้เจ้า ทุกครั้งตี้เฮาไป เฮาก็ได้ฮับความร่วมมือจากเกษตรกรทุกท่านนะเจ้า ซึ่งครั้งนี้เจ้า เปิ้นก็ได้มีก๋านเปิดน้ำเข้ามา เพราะฉะนั้น ป้อแม่ปี้น้องท่านใดตี้บ่ต้องก๋านใจ๊น้ำ หื้อท่านปิดถังน้ำไว้ ส่วนท่านใดต้องก๋านใจ๊น้ำ หื้อท่านเปิดถังน้ำ แล้วก็ทำความสะอาดลำคลองลำเมิงของท่านตวยนะเจ้า เจ้า สำหรับข่าวสุดท้ายเจ้า ก็เป๋นข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมก๋านสรงน้ำองค์พระธาตุของวัดนะเจ้า ในเขตของตำบลบวกค้าง ซึ่งตอนนี้เจ้าก็ผ่านไปแล้วหลายวัดแล้วนะเจ้า ตี้ได้มีก๋านจัดกิจกรรมก๋านสรงน้ำพระธาตุในเขตของวัดตำบลบวกค้างนะเจ้า ซึ่งวันตี้ 19 นะเจ้า พฤษภาคมนี้ ก็จะเป๋นของวัดป่าตาลตั้งแต่เวลา 9 โมงเกิ่งเป๋นต้นไปนะเจ้า ในส่วนของวันตี้ 1 มิถุนายนนะเจ้า เวลาบ่าย 3 โมง จะเป๋นวัดบวกค้าง วันตี้ 11 มิถุนายนนะเจ้า เวลาบ่ายโมงเป๋นต้นไป วัดสันขยอม วันตี้ 15 มิถุนายน วัดร่องกองเข่า วันตี้ 30 มิถุนายน วัดจังเปี้ยนนะเจ้า แล้วก็วันตี้ 2 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงเป๋นต้นไป จะเป๋นอารามร่องกองเข่าใต้นะเจ้า อย่างใดก็ขอฝากป้อแม่ปี้น้องทุกท่านตี้อยากจะร่วมนะเจ้า กิจกรรมก๋านทำบุญ ร่วมสรงน้ำองค์พระธาตุวัดในเขตตำบลบวกค้าง หรือว่าท่านใดอยากจะร่วมเป๋นเจ้าภาพเลี้ยงโรงทาน ท่านสามารถตี้จะดำเนินก๋านติดต่อทางวัดได้เลยนะเจ้า เจ้า ตึงหมดตึงมวลนี้ก็คือข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลตำบลบวกค้างของเฮา ประจ๋ำวันตี้ 14 เดือนพฤษภาคม 2567 นะเจ้า สำหรับในวันนี้เจ้า ตั๋วน้องเองจะต้องขอลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อน อยากได้ขอบคุณทุกท่านเจ้าตี้ฮับฟังในส่วนของเสียงไร้สายจากเทศบาลตำบลบวกค้าง แล้วก็ผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะเจ้า ของเทศบาลตำบลบวกค้างตวย ปิ๊งมาปะกั๋นใหม่เจ้าในวันศุกร์นะเจ้า ในวันศุกร์ตี้ 17 เดือนพฤษภาคม กับรายการท่านนายกสมศิษย์พบประชาชน สำหรับวันนี้น้องต้องขอลาไปก่อนเจ้า โชคดีมีความสุข จะเป๋นของป้อแม่ปี้น้องทุกคน สวัสดีเจ้า